ชูสละครับซัมเมอร์ 2024 ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ยูฟ่า955 ลุ้นมันครบทุกลีก แอดไลน์มาเลยที่ @ยูฟ่า955 ลิงก์อยู่ที่ First Comment เลยนะครับ ชูสละครับทางการทีมรีมอำลาฟูแล่มกับร่วมงานทีมบ้านเกิด ทีมรีมแนวรับทีมชาติสหรัฐอเมริกาตัดสินใจอำลาเจ้าสัวน้อยฟูแล่มย้ายกลับไปเล่นฟุตบอลในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์อเมริกากับสโมสรชาร์ลอต FC แล้วแนวรับวัย 32 ปีตัดสินใจย้ายกลับไปเล่นฟุตบอลในบ้านเกิดหลังจากย้ายมาเล่นในลีกยุโรปตั้งแต่ปี 2012 เป็นต้นมาก่อนย้ายมาร่วมงานกับฟูแล่มในปี 2015 และกลายเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของสโมสรผ่านการลงเล่นกว่า 300 นัดให้กับเจ้าสัวน้อยฟูแล่มก่อนตัดสินใจอำลาทีมร่วมงานกับชาร์ลอต FC ด้วยสัญญา 2 ปีพร้อมกับออปชั่นต่อเพิ่มได้อีก 1 ปี แม้ว่าจะไม่ได้เป็นผู้เล่นของทีมแล้วแต่ผมจะเป็นแฟนฟุตบอลของฟูแล่มตลอดไปความทรงจำที่เกิดขึ้นความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนที่ถูกสร้างขึ้นตลอดช่วงเวลากับฟูแล่มมันเป็นสิ่งที่พิเศษอย่างยิ่งทีมลีมกล่าวหลังจากอำลาสโมสรที่อยู่มานานถึง 9 ปีทั้งนี้รีมยังคงเป็นหนึ่งในแข้งทีมชาติอเมริกาซึ่งผ่านการลงสนามมาแล้วกว่า 61 นัดหลังการติดทีมชาติครั้งแรกเมื่อปี 2010 ชูสละครับทางการอเล็กซิสคืนถิ่นเก่าเซ็นฟรีซบอูดิเนเซ่อเล็กซิสซานเชสดาวเตะทีมชาติชิลีย้ายกลับไปร่วมงานกับอูดิเนเซ่อย่างเป็นทางการแล้วหลังจากหมดสัญญากับงูใหญ่อินเตอร์มิลานอเล็กซิสแยกทางกับงูใหญ่หลังจากจบฤดูกาลที่ผ่านมาเนื่องจากสิ้นสุดสัญญากันแล้วโดยมีส่วนช่วยให้ทีมคว้าแชมป์เกาโชซิลาเตลี่มาครองโดยดาวเตะวัย 35 ปีตัดสินใจคืนรังเก่าอย่างอูดิเนเซ่แบบไร้ค่าตัวหรือฟรีเอเจนต์หลังเคยอยู่กับทีมระหว่างปี 2006 ถึง 2011 ก่อนย้ายไปโลดแล่นให้กับหลายทีมยักษ์ใหญ่ทั้งไอต่างดาวบาร์เซโลนาไอปืนใหญ่อาร์เซนอลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดงูใหญ่อินเตอร์มิลานโอลิมปิกมาร์เซย์และก็อินเตอร์มิลานอีกรอบนะครับอูดิเนเซ่ประกาศสัญญาอเล็กซิสอย่างเป็นทางการโดยมอบสัญญาให้ 2 ปีหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2026 นะครับ ชูสละครับทางการเวสต์แฮมคว้าชองแคลร์โตดิโบอดีตเป้าหมายแมนยู เวสต์แฮมยูไนเต็ดดึงชองแคลร์โตดิโบกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสที่เคยเป็นเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเสริมทัพเรียบร้อยด้วยการยืมตัว1ซีซั่นพร้อมกับออปชั่นซื้อขาด 40 ล้านยูโร ขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศยืนยันคว้าตัวชองแคลร์โตดิโบ ปราการหลังตุรกีทีมชาติฝรั่งเศส มาจากนิสทีมในลีกเอิงฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการแล้วเซนเตอร์แบ็กวัย 24 ปีย้ายมาอยู่กับขุนค้อนด้วยสัญญาแบบยืมตัวเป็นเวลา 1 ฤดูกาลบวกออปชั่นซื้อขาดในซัมเมอร์ปี 2025 ซึ่งเชื่อว่าอยู่ที่ราว 40 ล้านยูโร หรือประมาณ 1,560 ล้านบาท พร้อมกับเงื่อนไขส่วนแบ่งค่าตัวในอนาคตด้วยโตดิโบเผยหลังจากสวมใส่เสื้อหมายเลข 25 ให้กับขุนค้อนว่า ผมตื่นเต้นจริงๆ ที่ได้สัญญากับเวสต์แฮม มันเป็นความฝันที่กลายเป็นจริง กับการได้มาเล่นในพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นลีกที่ดีที่สุดในโลก นี่เป็นโอกาสอันน่าทึ่งสำหรับผม ในการอยู่กับสโมสรที่มีความทะเยอทะยานอย่างมาก ต้องการความก้าวหน้าอย่างแท้จริง ภายใต้กุนซือคนใหม่ โตดิโบที่ติดทีมชาติฝรั่งเศสไปแล้ว 2 นัดกล่าวนะครับ ก่อนหน้านี้โตดิโบเคยตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับนีสแต่ก็ติดกฎของสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่าที่ห้ามนักเตะจากทีมใดทีมหนึ่งย้ายไปอยู่กับทีมที่มีเจ้าของเดียวกัน ซึ่งลงเล่นในฟุตบอลถ้วยยุโรปรายการเดียวกัน โดยปัจจุบันเซอร์จิมแรดคลิฟมหาเศรษฐีชาวอังกฤษมีหุ้นอยู่กับทั้งสองสโมสร และฤดูกาลหน้าก็จะลงเล่นฟุตบอลยูโรปาลีกเหมือนกันด้วย ชูเสื้อแล้วครับทางการสเปอร์คว้าโดมินิกโซลันกี้ร่วมทัพ สเปอร์เปิดตัวโดมินิกโซลันกี้เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ หลังจากจ่ายค่าตัวบวกกับ add-on ให้กับบอร์นมัธราว 65 ล้านปอนด์ส่งผลให้ลิเวอร์พูลรับทรัพย์ไปด้วยท็อตแนมฮอตสเปอร์สโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศยืนยันคว้าตัวโดมินิกโซลันกี้กองหน้าตุรกีทีมชาติอังกฤษ มาจากเดอะเชอรี่บอร์นมัธทีมคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการแล้วดาวเตะวัย 26 ปีซึ่งเคยติดทีมชาติอังกฤษไปแล้ว 1 นัดเซ็นสัญญากับไก่เดือยทองเป็นเวลา 6 ปี หรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2030 ขณะที่ค่าตัวไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่สื่อคาดว่าบวก add-on แล้วอยู่ที่ 65 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,925 ล้านบาท การย้ายทีมครั้งนี้นับเป็นสถิติการขายนักเตะของบอร์นมัธทำลายสถิติเดิมที่ขายนาธานอาเก้กองหลังชาวดัชไปให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว 41 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,845 ล้านบาท เมื่อปี 2021 นะครับขณะเดียวกันการย้ายทีมครั้งนี้ยังทำให้ลิเวอร์พูลได้เงินก้อนโตอีกด้วย หลังจากทำสัญญาไว้ว่าจะได้ส่วนแบ่งเงินจำนวน 20% ของกำไร ถ้าบอร์นมัธขายโซลันกี้ครั้งต่อไป หลังดึงมาจากหงแดงเมื่อปี 2019 ด้วยค่าตัว 19 ล้านปอนด์หรือประมาณ 855 ล้านบาทนะครับ จากค่าตัว 65 ล้านปอนด์ทำให้บอร์นมัธได้กำไร 46 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,070 ล้านบาท ส่งผลให้ลิเวอร์พูลจะได้ส่วนแบ่งกำไร 20%หรือราว 9.2 ล้านปอนด์คิดเป็นเงินไทยประมาณ 414 ล้านบาทนะครับ ชมคลิปแล้วฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม